มาวันนี้พามาชมผลงานครับการเขียนรั้วที่หน้างานอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ผมวางโทนไว้ให้เป็น ไม้ในกลุ่มของไม้เนื้อแข็งนะครับ โทนก็จะหนักๆหน่อยนะสีเข้มๆหนักๆคอนทราสต์จัดๆนะครับตัวนี้ก็จะคล้าย เป็นโทนไม้ของพวกไม้ประดู่ครับประดู่แดงไม้แดงนะครับประมาณนั้นครับผมข้อดีของไม้พวกนี้ของโทนไม้พวกนี้ก็คือเขาจะมีการทนแดดมากๆนะครับก็ จะเหมาะสมกว่าที่จะนำพวก ของซีด้าไปไว้ด้านนอกนะครับเพราะว่าสีเนี่ยไม่ว่าจะแพงแค่ไหนนะฮะก็เมื่อโดนแดดโดนนั้นก็ต้องมีการเสื่อมสภาพตามความเป็นจริงนะฮะ แล้วก็ต้องเขียนหนักๆไว้อย่างนี้ครับ นะสังเกตที่ชิ้นงานนะครับก็จะได้ความสวยงามประมาณนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจ เรียนรู้นะครับคอร์สเรียนสั่งสีทีมช่างรับเหมานะฮะ0661525682นะครับทั้งไลน์